อ่ากราบสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมาอัปเดตไตรมาส 63 นะครับไตรมาสกำลังมาแรงเลยลังละประมาณ หนึ่งแสน บาทโดยประมาณนะฮะช่วงนี้มันไม่มีพระออกนะครับคนก็เลย กลับมาหามาเล่นรุ่นเก่าๆนะครับรุ่นที่ออกอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะราคามันก็เลย ขึ้นนะฮะโอเควันนี้นะครับก็จะมาให้ดูว่าไตรมาสที่ผมเหลืออยู่เนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างรุ่นนั่งพานกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ นั่งพานโภคทรัพย์นะฮะนี่จมูกร้อยต่อโคสาลาร้อยปีนะฮะต่ออุกตรงนี้ด้วยนี่ นี่ทองแดงลมดำ เลขแปดแปดแปดหนึ่งเลขเกือบเกือบก็เรียกว่าอะไร เกือบตองเหรอถ้าแปดสี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่นะฮะแล้วก็ ถัดมา นี่อันนี้จะเป็นทองแดงลมดำแบบไม่มีหน้ากากนะครับก็ อันนี้จะถูกหน่อย นะ ถ้าอันนี้คนสนใจก็อยู่ที่ ห้าร้อยบาทพอฮะณตอนนี้นะโค้ดมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่โค้ด สามหกเจ็ดสอง อันนี้จะเป็นทองแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรมันปูเหรออืมมันจะเป็นแบบสีออกลุ้งๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็จมูกร้อยนะ ต่อโค้ดร้อยปีเหมือนเดิม นี่อันนี้เลขหนึ่งศูนย์แปดเก้า นี่ ดูสองเลขสองเลข นี่ฮะหนึ่งศูนย์แปดเก้า เลขสวยอยู่ โอเค อันนี้ทองแดง ลมดำกับทองแดงมันปูเนี่ยหน้ากากทองทิพย์ทั้งคู่เนี่ย อันนี้ผมปล่อยอยู่องค์ละแปดร้อยบาทนะฮะก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่นั่งพานโภคทรัพย์ เนื้อ สามเค นะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะฮะ นี่สวยๆ จมูกร้อยนี่ อันนี้ต่อโค้ด เก้าเก้านะฮะศาลาโค้ดศาลาเก้าเก้า นี่ต่อโค้ดศาลาเก้าเก้าสองที่ไปเลยเป็นไง สวยๆแบบนี้นะฮะ เลขจะอยู่ตรงนี้ สองสี่สี่เลขหามด้วย อ่านี่ด้านหลังนะครับ อ่าอันนี้เป็นบล็อกแบบบล็อกธรรมดานะ สาม เค องค์นี้จะอยู่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ เพราะว่าสร้างน้อยกว่าแล้วก็สีสันสวยงามแล้วก็เป็นที่นิยมกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดู พิมพ์ต่อไปอ่าต่อมานะครับก็เป็นพิมพ์นี้นะฮะพิมพ์ที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ นี่เลย พิมพ์วัดหนังนะฮะ นี่ดูฮะอันนี้สวยไหมเทพไหม ลงยาไปอีก อันนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับลงยาสร้างน้อยนะรู้สึกจะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์หรือสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นซับไว้ให้นะ นี่ จมูกร้อยนะฮะ ตอกร้อยปีตรงนี้ฮะเห็นไหม นี่เนื้อปีกเครื่องบินนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเลขเทพด้วยนี่ฮะเลขเทพหนึ่งหนึ่ง เลขเบิ้ลนะฮะเลขหนึ่งอีกนะฮะไม่เป็นสองรองใครนะครับอันนี้ก็จะเปิดแพงนิดนึงยังไงถ้าชอบก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะ โอเค ต่อมาก็เป็นนี้ฮะเนื้อชนวน ผิวรุ้งนะฮะ ตอกชอช้างบนห่วงนะครับ เลขสองแปดห้านะครับอันนี้ อันนี้เป็นบล็อกปกตินะครับเนื้อชนวนนี้เอาไปแปดร้อยพอแคปไว้ด้วยนะเพราะผมว่าตามราคาที่ผมบอกก็ได้ต่อมานะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ ต่ององูชัดเจนตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นบล็อกทองคำด้วยนะฮะนี่เห็นดอกจันตรงนี้ไหม อ่าอันนี้เลข หนึ่ง แปดเจ็ดนะครับ สวยงามตอกตรงนี้ตอกร้อยด้วยศาลาโอเค อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะฮะมีงองูตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับก็ราคา สูงนิดนึงนะฮะ อันนี้จะเป็นทองแดงรมดำนะครับหน้ากากทองทิพย์นะฮะ นี่จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเลขหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งโอ้เกือบสวยอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่าโค้ดศาลาตอกตรงนี้หนึ่งร้อยปีนะทองแดงหน้ากากทองทิพย์ก็ คิดไปเก้าร้อยนะครับเพราะว่านี้จะพิมพ์นิยมกว่านะต่อราคาก็ลองทักมาดูนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อ ชนวนนะฮะหน้ากากอัปปาก้านะครับอันนี้เนี่ยสวยเหมือนหน้ากากเงินเลย เลขนะครับสองเก้าสามหนึ่งนะครับนี่ มีโค้ดตรงนี้ มีโค้ด สารอร้อยปีตรงนี้อันนี้เนื้อชนวนผิวลุ้งแล้วก็หน้ากากอัปปาก้านะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะอันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงนะครับแต่ว่าเป็นบล็อกทองคำเนาะจมูกร้อยนะแต่ว่าเป็นก็เรียกว่าสีของทองแดงมันจะแปะแตะตรงปลายจมูกนิดนึง เลขหนึ่งศูนย์แปดแปดนะครับอันนี้ อันนี้บล็อกทองคำเนาะก็หกร้อยบาทนะครับอันนี้บล็อกทองคำด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็ เทพๆอีกอันหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดา อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับลงยาแล้วก็เป็นหน้ากากชนวนนะฮะ อ่ะอันนี้จะเป็นเลขนะหนึ่งศูนย์หนึ่งโอ้นี่ก็เลขสวยเหมือนกันนะฮะแม่มีแต่เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งในกลุ่มนี้องค์นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สี่พัน นะฮะแล้วแต่จังหวะชอบก็ทักมาได้เลยนะฮะมาต่อกับพิมพ์นี้นะครับ อ่าพิมพ์สร้างบารมีนะอันนี้ ก็พิมพ์สร้างบารมีก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะเป็นขอบเรียบทรงไข่เล็กๆหน่อย จมูกร้อยเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงพายเงินหน้ากากทองทิพย์นะครับ เลขเนาะอ๋อ เลขนี่ฮะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับอันนี้ หน้ากากทองทิพย์พายเงินอันนี้นะฮะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทพอ หน้ากากเนาะอันนี้เนื้อมหาชนวนหน้ากากทองแดงนะครับ นี่ตอกมอชอชัดเจน นะครับ จมูกร้อยเนาะ โอเค ตอกโค้ดร้อยปีสองแปดหนึ่งหนึ่งนะครับเลข ถ้ามหาชนวนนี่ก็จะ แรงนิดๆแต่ไม่แรงมากนะครับก็ สนใจก็ลองทักมาคุยได้นะฮะมหาชนวนนะฮะ อันนี้เนื้อทองแดง พลายเงินนะฮะเลขเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดนะครับนี่เลขอยู่ตรงนี้ จมูก ร้อยนะฮะตอกตรงนี้ครบองค์นี้ไม่มีตอกศาลาร้อยปีนะจ๊ะถ้าอันนี้ห้าร้อยบาทพอฮะพายเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นพายเงินเหมือนกันนะฮะเลขหนึ่งสามเก้าหก ทองแดงพายเงินนะครับก็ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้มีตอกร้อยปีด้วยอันนี้จะเป็นทองแดงนะครับแล้วก็ หน้ากากทองทิพย์นะฮะ น่าจะเป็นทองแดงรมดำนะเพราะมันออกสีดำๆหน่อย โอเคเลขเก้าสองแปดเก้าอันนี้อยู่เจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็น รู้สึกจะเป็นทองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรฝาบาท ตอกรอรอตรงนี้นะฮะ เลขสามหลักด้วยเก้าสี่หก นะผลรวมเก้าด้วยอันนี้ ทองฝาบาทอันนี้นะฮะจะอยู่ที่ เก้าร้อยบาทนะครับ อ่ะอันนี้เป็นทองแดงรมดำนะฮะก็ มีต่ออุตรงนี้นะครับเลขสามสี่หนึ่งเจ็ดนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยห้าร้อยบาทพอทักก่อนได้ก่อนนะจ๊ะทักไม่เป็นยังไงก็โทรมาเลยครับอ่ะโอเคก็ มาต่อกับอีก หนึ่งพิมพ์นะฮะพิมพ์สุดท้ายแล้วเพราะว่าเสมาคาบแก้วผมหมดเกลี้ยงเลยนะครับก็ เหลืออยู่สี่พิมพ์นะฮะจริงๆแต่มันมีห้าพิมพ์เนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเนื้อชนวน ผิวด้านนะครับ หน้ากากทองแดงนะฮะ ตัวนี้มันจะไม่ตอกตรงนี้นะ ชนวนผิวด้าน หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งนะครับราคาก็ทักมาได้เลยฮะไม่แพงมากพันหน่อยๆอ่ะอันนี้จะเป็นแบบห่วงเชื่อมแบบห่วงเชื่อมจริงๆเลยนะครับก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนแล้วก็เป็นในห่วงนี้เป็นห่วงนวะนะครับ สามสามห้าสร้างน้อยอยู่แล้วนะครับพิมพ์ไอห่วงเชื่อมเอ่อห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับจะสร้างน้อยอยู่แล้วแล้วก็ ข้างหลังจะตอกมอชอตรงนี้มหาชนวนนะฮะ ถ้าถ้าชอบก็ทักมาได้เลยนะครับต่อมานะครับอันนี้จะเป็นทองแดงนะครับลมดำแล้วก็หน้ากากทองทิพย์ หน้ากากฝาบาทนะฮะประมาณนั้นก็ตอกโค้ดเก้าเก้านะครับนานๆทีจะเห็นทีนะ ปกติจะเห็นตอกโค้ดสาราร้อยปีเนาะแปดหกสามเก้านะครับทองแดง หน้ากากทองทิพย์อันนี้จะอยู่แปดร้อยบาทนะครับ แคป ทักมาได้เลยนะครับทักก่อนได้ก่อนนะจ๊ะอันนี้ทองแดงลมดำแบบปกติ ก็ อยู่ที่หกร้อยพอฮะอันนี้ อาจจะถูกแพงแล้วแต่ พิมพ์แล้วแต่เนื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองเออเขาเรียกว่าอะไรฝาบาทนะครับหน้ากากทองแดงนะครับ ต่อโค้ดเก้าเก้าด้วยมั้งเนี่ยเออ เอออันนี้สวยนะฮะ บล็อกธรรมดานะอันนี้ไม่ใช่บล็อกทองคำหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะครับเลขก็อันนี้ก็พันนิดหน่อยนะฮะก็ลองทักมาคุยดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ ทองแดงนะครับหน้ากากทองทิพย์ ต่อโค้ดเก้าเก้านะครับตรงนี้จมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขสามหลักด้วยสองหนึ่งเก้านะครับคิดเท่าเดิมนะฮะแปดร้อยบาทนะครับอันนี้ อันนี้จะเป็นชุดกรรมการ ก็น่าจะแถมยกลังอ่ะ คือซื้อยกลังแล้วก็แถมมาอันนี้จะเป็นพิมพ์วัดหนังนะครับ เนื้อทองแดงจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เป็นทองแดงนะครับลงยาสีขาวแล้วก็ขอบแดง ไม่ตัดปีกนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น ต่อคำว่ากรรมการตรงนี้ด้วยนะครับเลขอยู่ตรงนี้สี่เจ็ด ห้า พันนิดๆนะฮะถ้าชอบก็ลองทักมาได้เลยนะครับชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะฮะสำหรับ คลิปไตรมาสนะฮะ ที่กำลังมาแรงมากๆเลยแคปแล้วก็พิมพ์มาได้เลยโทรมาก็ได้ฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไตรมาสก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมาสอนดูวิธีดูบล็อกทองคำ ดูยังไงนะครับก็สำหรับวันนี้ ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ